สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เราจะมาดูบุญบั้งไฟกันนะครับ หนึ่งครั้งต่อปี
อ่าเราเป็นงานใหญ่ประเพณีปีละครั้ง
ใช่
ไปเราพร้อมขึ้นรถหรือยัง
เราจะขึ้นรถไปดูบั้งไฟ
มาเลยไปได้เลยมาลูกมา
ไป
ขึ้นมาลูก
ขึ้นรถได้เลยเราจะไปยังฐานจุด
จากจากสถานีตำรวจไป สถานจุดบั้งไฟนะครับ
มา ขึ้นมาเข้ามาข้างใน
ตอนนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าฐานจุดนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน
ไป
โอ้ยเย็น
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อ่าตอนนี้เราจะไปแบบลมโชยนะครับ
โอ้จากลมเย็นนะครับ
นี่เรานั่งสามล้อไปกันนะคะ
ตรงนั้นนะครับก็คือบั้งไฟที่จุดแล้ว
เขาเรียกว่าตะรุย
อ่า
ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่สถานจุดบั้งไฟหางนะครับ
นี่คือปากซอยทางเข้าที่เราจะไปฐานจุดบั้งไฟกันนะครับ
แล้วเราจะไปดูบั้งไฟ
ไปเลยครับ
ไปดูบั้งไฟกันเนี่ย
กันจริงๆมันจุดไป
เอาแล้วครับ
เรามาในรถสกายแลบ
ทำเลยกินเดี๋ยวสิซื้อมาฝาก
นะครับ
ตามตามป้ายเลยนะครับฐานจุดบั้งไฟ
เข้าไปนี่ครับ
โอ้
คนกำลังแห่หลั่งไหลกันเข้าไปนะครับวันนี้
โอ้โย
เส้นทางธรรมชาติครับ
โอ้
โอ้
ธรรมชาติ ธรรมชาติหลุมเยอะอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
อย่า
อ้าวลืมเอาแมสมาเหรอ
ที่นี่มันจะมีที่เขารับฝาก
ห้ามจอดตลอดแน
อะไรก็ครับเขามีหมองรับฝากผมหูอยู่ครับมีหมองรับฝากแต่ว่าขับผมกับมันผมมีรถจากหมองผมฝากรถคันอยู่แถวนี้ผมมันผมมี
ว โอ้ยอยากไปดูแล้วอ่ะ
รถที่เขาไปมันยางไกลครับ
เราจะตรง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูบุญบั้งไฟ ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ของขายเยอะมาก คนเยอะมาก สิ่งที่ต้องเตรียมมาที่สำคัญคือเงินนะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนอกจากเงิน มีขายให้ทุกอย่างที่นี่นะคะ ของเยอะมาก อะไรคะ ไม่เห็นไอเดียค่ะ ไอเดียอยู่ไหนคะวันนี้ไอเดียมาไหมไอเดียมาด้วยค่ะ
นะ
ของคุณรัชนีกรศรีพนมเขตนะครับ
วันนี้เรามาอะไร วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทำอะไร
เรามาดูบ้างไฟ เรากำลังมาดูบ้องไฟ
ใจเย็นสักครู่นะครับดูการจุดบั้งไฟหมื่นก่อนนะครับผม <laughs> อ่าเรียบร้อยหนึ่งชุด
ไม่มีบ้องไฟสัก
เอา เรามาดูที่ฐานจุดที่สองนะครับ
เยี่ยมไม่มีบ้องไฟ
อ่า ความปลอดภัยฐานที่หนึ่งว่าไง
ฐานที่หนึ่ง หันหน้าเข้าสู่ฐานที่สองครับอย่าหันหลังให้
จันทสิมจากประเทศนอร์เวย์ มอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแก่หยุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป ไปดัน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 ไปบังไฟเมืองนอกเนี่ยอาจารย์จากประเทศนอร์เวย์ผมนี่นี่
บังไฟฝรั่งก็ขึ้นดีด้วยนะอาจารย์
ครับบังไฟฝรั่งก็ขึ้นดีกันครับ ผู้กอง
สามหกครับอาจารย์
ที่เขาพูดเลยนะครับฐานที่หนึ่งจะถึงแล้วนะครับไปดูกันนะครับ
ครับผม ชัดเจน
หมายเลขสามสิบหกนะครับเอาฐานสองว่าไง
เป็นบ้องไฟของคุณธนาพร
มาดูกันนะ
ธรารมถูกต้องนะครับ
ฐานฐานที่สองหลบหลบหลบก่อนครับด้วยความเคารพท่านเลยนะครับ
ฐานที่หนึ่งเทเวลาหรือไม่
ถูกถูกต้องครับที่เวลาครับผม
เวลานะครับ
ต่อไปจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลขสามหก
ไปดูเลยครับ
เป็นบั้งไฟของคุณธนาพรธรารม มอบหมายให้เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ พร้อมสามสองหนึ่งไป โอ้
นะคะ
ใจเด็กกับอวยหยุดเป็นตะล่ำกับบอล่ำไปได้เสย
นี่เราเพิ่นว่าผมไฟติดฐาน <laughs> เลาะหางโดน
จากที่ผมเดาดูนะครับ
นำเสนอไปยังท่านผู้ไปที่รับผิดชอบล้านละสิบล้านนะครับเพิ่นเสนอมาว่า
ฐาน จะมี ห้าทีมงานที่
เอาล้านนี่ประมาณก่อนเที่ยงจะน้อยมาสั่น
นี่ค่ะ
เออ
วันนี้
หมายเลขยี่สิบหกว่ะ
ตอนนี้มันจะ
เอาเบิ่งกันนะ
เอาข้อมูลใหม่เลยครับ
ข้อมูลใหม่แล้วนี่ เอาใหม่เอาใหม่นะ
ฐานที่สอง
ฐานที่สอง
สากลการช่างเดี๋ยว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 
เตรียมตัว
เออบั้งไฟแสน
นัมเบอร์สองหกครับ
เอาไหมเอาไหมครับเอาไหม
ฐานที่สอง
ฐานที่สอง
นัมเบอร์สองหก
เอาโอเคชัดเจน ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่สองหมายเลขยี่สิบหก ของนายบุญทันบันถามัง นางประไพเนตรวงศ์ มอบให้เบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป เป็นจะได้บ้าง โก้ เสยจริงๆ
เงียบ
แก้ไขครับแก้ไขธงขึ้นครับ
ธงขึ้นครับบั้งไฟไม่ขึ้น
เห็นได้ไหนแต่เห็นคือเก่าแหละถ้ามันบอกเขา
ธงขึ้นครับบั้งไฟไม่ขึ้น
แก้ไขครับฐานจุดที่สองนะครับ
เงียบมิดเลยครับกำลังแก้ไขอยู่นะครับ ฐานที่สี่พร้อมแล้วนะครับฐานที่สี่
แก้ไขนะครับ
ฐานที่สี่มีความพร้อมนะครับท่านอาจารย์
ฐานที่สี่พร้อมแล้วครับธงเขียว
เก้าสิบเอ็ดซื่อๆแล้ววิทยุ
ธงเขียวขึ้น
นะครับฐานที่สี่นะ
ฐานที่สี่
number สองเจ็ดนะครับฐานที่สี่ครับอาจารย์ครับผม
ครับ ฐานที่สี่ number ยี่สิบเจ็ดนะครับ ของคุณวิชัยและก็คุณว
ฐานที่หนึ่งนะครับเรามาดู
Number สองหกครับ
นะครับหมายเลข
เออ
สองหก number สองหก
ระเบิดสองหกฐานที่หนึ่ง
เดี๋ยวตามสัญญาณเลยนะครับ
เดี๋ยวฐานที่สองแก้ไขนะครับ
ครับเพราะฐานที่สองจุดแล้วไม่ขึ้น
ของคุณบุตรีชิดมณีถูกต้องไหมครับ
ไฟไม่ติดนะครับฐานที่สามก็พร้อมเหมือนกันนะครับถัดไปจะเป็นฐานที่สามนะครับ
ถูกต้องครับ
ดูกันนะครับ
ฐานที่หนึ่งนะครับมีความพร้อมครับฐานสองนะครับทางด้าน ฐานจุดที่สอง ล็อกแล้วไป อ่าโอเคปล่อยแล้วนะครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขยี่สิบหก มอบหมายทางด้านค่ายเทพเวลาครับของคุณบุตรีชิดมณี
ฐานที่หนึ่งจะเป็น
จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางบรเวศสามสองหนึ่งไป
ข้อมูลข้อมูลฐานที่ห้า
สากลการจ้างขอแก้ตัว เออบังแรกเฮ็ดหยอกก็ซื้อบังเล่น
ต่อไปฐานที่หนึ่งนะครับตามสัญชาติไทยกำลังจะจุดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ฟังสัญญาณของเขาจุดเลยนะครับ
number ห้าสิบสี่นะครับฐานจุดที่หนึ่งนะครับ
เทียบเวลานะครับ ฐานหนึ่ง
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่หนึ่งนะครับ ฐานสามว่าไงครับเชือกวางยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ นะครับเราต้องมีความปลอดภัยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าโอเคนะครับวางเชือกย่างฐานจุดที่สาม ครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่หนึ่ง หมายเลขห้าสิบสี่ ของคุณพงเทพชัยนิต มอบหมายทางด้านเทพเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป เออ ศูนย์คะแนนนะครับ มันก็ซื้อ ซื้อซื้อเออเออออกไปแน่ตอนละปัน ว่าสิรบกวนศูนย์คะแนนดูแลให้อยู่ เขาบัดปลายยกก็จะออกไปดีปัญหา
ตกใจซะเด้
แทบหักเลยนะครับ
สิละอันสวดูสิละครับเด้ ความพร้อมนะครับ